สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาทำการสร้างแบบกระเป๋าใบใหม่กันนะครับ ซึ่งเป็นการปรับย่อกระเป๋านะครับ ทรงนี้ครับ ซึ่งเคยทำกันมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะเป็นทรงใหญ่นะครับ ซึ่งชุดใบนี้เนี่ยเคยเอาไปขายที่งาน Otop City เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับถ้าเพื่อนจำได้ใช่ไหมครับ ที่เมืองทองธานีที่เราไปออกบูธกันมาเนี่ย เป็นผ้ายางกล้วย ก็จำหน่ายหมดไปแล้วนะครับ แต่ว่าทรงนั้นเป็นทรงใบใหญ่มากนะครับ ก็เลยมาปรับให้มันเล็กลงนิดนึงเผื่อเป็นทางเลือก ให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่ทรงใหญ่ตัวนู้นก็ยังมีอยู่นะครับ เราก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับทรงตรงนี้เราปรับให้มันเล็กลงมาหน่อยหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือยังคงใส่กระดาษ A4 ได้นะครับ ก็คือเน้นว่าต้องใส่เอกสาร A4 ได้ ก็เริ่มต้นเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ทางผมก็จะต้องมาทำการสร้างแบบนะครับ อย่างนี้ก่อน แต่ บอกเพื่อนๆไปนิดนึงก่อนนะครับว่าตัว แพทเทิร์นตัวนี้ที่เราสร้างเนี่ย จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีไปทำลงในกระดาษไม่ใช่กระดาษสิทำลงในผ้าดิบมาก่อนรอบหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ทำคร่าวๆ นะครับ ลงในผ้าดิบก่อนสำหรับไอตัวใบใหม่ที่มันเล็กลงกว่าเดิมเนี่ยนะแล้วก็โอเค พอมันได้ขนาดที่เราต้องการเนี่ย ผมก็เลยมาสร้างเป็นแพทเทิร์นเก็บไว้เลยดีกว่านะครับ แรกสุดที่เราทำบนตัวผ้าดิบเนี่ยก็คือใช้ชอล์กขีดบนผ้าเลย แต่อันนั้นเนี่ยคือเป็นกรณีที่ทำแบบหยาบๆแต่อันนี้คือเป็นการทำจริงละทำเป็นแพทเทิร์นเก็บไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าต่อไปเราจะสร้างอีกกี่ครั้งเนี่ย ขนาดมันก็จะได้เป๊ะๆตามนี้นะครับ ก็เลยต้องมาลงกระดาษสร้างแบบแบบนี้ ก็เป็นแพทเทิร์นเดิมๆนะครับ ที่สำหรับการทำ แพทเทิร์นกระเป๋าของผมนะครับ ก็จะมีการก๊อปปี้อย่างนี้ออกมาด้วยนะครับ ตัวต้นแบบก็เก็บไว้แล้วก็ก๊อปออกมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วค่อยตัดแยกนะครับสำคัญคือตรงนี้สำหรับผมนะ เทคนิคใครเทคนิคมันนะ คือตัวที่เป็นตัว แม่แบบตัวต้นฉบับเนี่ย ผมก็จะเก็บเอาไว้ไม่ตัดแยก ผมจะก๊อปออกมาแล้วค่อยไปตัด นะครับ ไอตัวที่เราก๊อปออกมานะครับ จะเก็บตัวแม่แบบเอาไว้ เพราะว่าบางทีถ้าเราเล่นตัดย่อๆหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเราจะจำไม่ได้นะครับ ว่าทรงมันเป็นยังไง เราก็จะเก็บตัวใหญ่ไว้ก่อนตัวหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวพอสร้างเสร็จก็ไปทำเป็นกระเป๋า ลงผ้านะครับ ก็เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนี่ครับที่ทำเสร็จแล้วนี่คือใบต้นแบบนะครับ รอบนี้ก็จะมีสายสะพายเพิ่มมาด้วยนะครับสะพายไหล่นะครับ เนี่ยใส่ A4 ได้ด้วยนะครับตรงนี้